วันนี้จะมาตอบ Comment น้อง Jeab Jeab นะครับ ขอเมนูยำหรือต้มหน่อยค่ะ จัดไปครับ เริ่มจากตั้งไฟกลางค่อนไปทางแรง ใส่น้ำสะอาด 1.5 ลิตร พอน้ำเริ่มเดือดใส่ซุปก้อนหมู 1 ก้อน ใส่รสดี 1 ช้อนชา ใส่ซีอิ๊วขาว 3 ช้อนโต๊ะ ใส่หมูสับทีละก้อน เพื่อป้องกันน้ำซุปขุ่น รอจนหมูสุกตักฟองออกเพื่อป้องกันน้ำซุปขุ่นและบูดง่าย ใส่กระเทียม 5 กลีบเพื่อความหอม ใส่ผักกาดดอง 1 กระป๋อง โดยไม่ต้องใส่น้ำผักกาด ใส่มะนาว 2 ช้อนโต๊ะ พริกขี้หนู 20 เม็ด คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วตักใส่ชาม สุดท้ายโรยผักชีฝรั่งพร้อมทานได้เลย และขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการแซ่บสมาย สำหรับแซ่บสมายในวันนี้ ผมมีเหตุการณ์จะมาเล่าให้ฟัง เพื่อนบ้านซ้ายมือผมเขามาคุยใส่ผมว่าบ้านเขามียาริสสีดำ ส่วนบ้านขวามือผมก็ไม่ได้น่าครับ มาบอกว่าบ้านเขาก็มียาริสสีแดง ตัวผมเป็นคนไม่ค่อยคุย ผมก็เลยบอกเขาว่า บ้านผมก็มียาริสสีดวง